ครับ
ครับเลยครับครับเลย
สวัสดีครับคุณสถิต
สวัสดีครับ
ได้ข่าวมีตลาดนัดนะพี่มีไหมวันนี้
มีตลาดนัดผักครับ
อ๋อโอเคโอเคครับผม จะหมดแล้วเหรอโอ้โห
ขาแล้วพี่ปะโท
อ่าโอเค นี่เจ้าของตลาดนะครับ
อ๋อเจ้าของตลาดยังไม่มาเลย
ยังไม่มานะครับพี่ เจอแล้วครับพี่บูลสวัสดี
สวัสดี
ได้อะไรบ้างครับผมได้อะไรบ้างวันนี้
ครับนี่ฝรั่งแช่บ๊วยครับ
อ๋อ
โอ้พริกสดๆครับนี่แล้วก็
แล้วฮะ
อ่าอะไรเนี่ยตำลึงใช่ไหม
เอาละฮะโอเค
สิบบาทถูกมากครับโอ้เด็ด
สิบบาทเหรอ เอาเอาสิบบาทโอเคอ่ะให้แบงค์ยี่สิบทอนเท่าไหร่ครับ
พอสิบบาท
ทอนสิบบาทโอเคอ่ะ
ครับเลยครับครับเลย
สวัสดีครับคุณสถิต
สวัสดีครับ
ได้ข่าวมีตลาดนัดนะพี่มีไหมวันนี้
มีตลาดนัดผักครับพืชผักสวนครัวรีบไปเลยครับ
อ๋อโอเคโอเคครับผม จะหมดแล้วเหรอโอ้โห สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับผมท่านผู้ชมครับผมสวัสดีพี่พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีแมวบางโอนกรุ๊ปกรุ๊ปคนนี้ครับผมวันนี้นะฮะพามาดูที่ตลาด เขาเรียกเขาเรียกตลาดอะไรนะอาจารย์ต้อม อ๋อไหนฮะอ๋อตลาด อ๋อโอเคครับผมกิจกรรมครอบครัวพอเพียงเลี้ยงชีพเลี้ยงพืชผักนะครับผมกับตลาดนัดนะเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเด็กๆเขาได้อะไรบ้างผู้ปกครองมาขายของด้วยนะครับในช่วงเช้านะฮะก็คือพืชผักที่ได้จากสวนของตนเองนี่แหละครับผมนะ เอ็น พี News วันนี้ไปครับผมไปดู สวัสดีครับ ได้อะไรครับวันนี้
เนี่ยค่ะ ของหวานมั่ง
ของหวาน
ทานได้เลย อันนี้
โอเค
อันนี้หวานค่ะ
อะไรครับพริกเหรอฮะ
พริกค่ะหวาน
อ๋อพริกหวานมากโอ้โหขอบคุณมากครับสะดวกไหมตลาดเช้าตอนนี้
โอเคค่ะ
โอเคนะครับขอบคุณครับ
จ้า เดินทุกพุธค่ะ
เดินทุกพุธนะครับโอเค อะไรเจอแล้วครับ เจอคุณแอนคุณแอนซื้ออะไรคะ
มะพร้าวค่ะ
มะพร้าวโอเค หมดแล้วหมดแล้วด้วย
หมดแล้วหมดแล้วน้ำพริกปลาขาแล้วพี่ปลาทู
อ่าโอเค นี่เจ้าของตลาดนะครับ
อ๋อเจ้าของตลาดยังไม่มาเลยค่ะ
เอายังไม่มานะครับพี่อันนี้จุดประสงค์เพื่ออะไรครับพี่ลี่ครับขออนุญาต
อ๋อช่วยผู้ปกครองค่ะช่วยผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆจะได้เรียนรู้การขายของ
อ๋อโอเคครับ
ทอนเงินเป็น
โอเคก็คือคือคือผลไม้หรือพืชจากที่บ้านใช่ไหมฮะ
นะ อะไรค่ะใช่ใช่ อ่ะผู้ปกครองเชิญชมตลาดได้นะคะ
อ๋อ โอเคครับผมขอบคุณครับต้องขออนุญาตเจ้าของตลาดก่อน คุณเต้ยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณเต้ยวันนี้ได้อะไรเอ่ยเช้านี้
ครับสวัสดีครับ นี่ฮะฝรั่งกิมจูฮะ
อ๋อฝรั่งกิมจูเนาะสองผลเลยใช่ไหมฮะเอ่อตลาดมีทุกวันไหนครับพี่
สองผล อ่า ทุกวันพุธครับแต่นี่เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเทอมหนึ่งครับ
ทุกวันพุธเนาะ อ๋อสุดาสุดท้ายแล้วเทอมเทอมหน้ามีอีกไหม
มีครับ
มีนะโอเค
<laughs> เทอมหน้าอาจจะจัดทุกวันเลย
อ๋อจะ <laughs> โอเคครับผมขออนุญาตเที่ยวเยี่ยมชมตลาดครับผมครับ
ครับครับ
นี่น้ำอัญชันก็มีนะครับ อ่า เด็กๆก็จะได้ทอนตังค์ได้ด้วยนะฮะโอเค ขายของขายของ เลเน่ทานอะไรวันนี้ลูก <laughs> อะไรดี ข้าวเหนียวหน้ากุ้ง <laughs> อ่าจ่ายตังค์โอเคค่ะบ๊ายบายโอเคเดินต่อเดินต่อ <laughs> นี่มารยาทดีครับไหว้ด้วยพ่อค้า คุณดวงซื้ออะไรครับคุณดวงกล้วยโอเค <laughs> อ่าถั่วกับฝรั่งนะเช้านี้
มีไหมลูกสี่ใบครับ
โอเค
เอาเหรียญก็ได้ครับ
อ่าทอนตังก่อนทอนตังก่อนนะฮะ ทอนแปดสิบบาท เจอแล้วครับพี่บุญสวัสดี
สวัสดี
ได้อะไรบ้างครับผมได้อะไรบ้างวันนี้
ครับนี่ฝรั่งแช่บ๊วยครับ
อ๋อ
โอ้พริกสดๆครับนี่แล้วก็
เหรอฮะ
อ่าอะไรเนี่ยตำลึงใช่ไหม
อ๋อเหรอฮะโอเค
สิบบาทถูกมากครับโอ้เด็ดเรียบร้อยครับ
สิบบาทเหรอ โอเค ครับผม
ว่างๆมาเดินเที่ยวตลาดกันครับ
มีมีวันไหนบ้างพี่มีวันไหนบ้างฮะ
ทุกวันพุธครับตอนเช้าครับ
อ๋อ
นะเป็นการขายของเด็กๆนะครับ
ครับผม
ครับโอ้
โอเคครับ
ยอดเยี่ยมมากครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่ครับ
ครับ
ปออะไรแล้วครับปออะไรแล้วครับลูก
ใส่ถุงไหมคะ
ปอสามแล้วเหรออ๋อปอหนึ่งอ๋อปอหนึ่งก็ขายได้ครับผม <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมใช้บริการก่อน มาตลาดแล้วอยากกินมะขาม นี่หากินยากครับมะขามอะไรลูกมีพันธุ์มันไหม ไม่
เดียวครับ
ไม่มีเหรอเอาเอาสิบบาทโอเคอ่ะให้แบงค์ยี่สิบทอนเท่าไหร่ครับ
ทอนสิบบาทครับ
ทอนสิบบาทโอเคอ่ะมาทอนเอาใส่ถุงไหมโอเคเขาต้องใส่ถุงให้ด้วยนะครับท่านผู้ชม โอเค ต้องทอนไหมลูกต้องทอนไหม
ทอนครับ
อ๋อทอนด้วยทอนเท่าไหร่ครับ
สิบบาท
ทอนสิบบาทโอเค อ่าขอบคุณครับนี่แหละฮะเด็กนาคประสิทธิ์ไหว้สวยด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ มะละกอมะละกอ ผู้ใหญ่น้อยสวัสดีผู้ใหญ่
ครับ
สวัสดีครับ เป็นไงครับตลาดเช้าๆแบบนี้ฝึกเด็กอะไรบ้าง
ขายของฮะ
อ๋อขายของเนาะโอเคฝึกลูกๆใช่ไหมพี่
ครับ ครับ
โอเคดีไหมฮะดีไหมดีไหมแบบนี้
ลูกกับหลาน ดีครับดีครับครับ
ดีนะเออเด็กๆจะได้ ช่วยเหลือตัวเองได้โตขึ้น
ครับครับ
โอเคครับผม นี่ฮะขายกัน อ่า ฟักทอง โอเคสวัสดีพี่สอนครับ
ดีค่ะ
เป็นไงครับตลาดเช้านี้
สบายดี ดีค่ะ
ดีครับฝึกฝึกอะไรเด็กบ้างฮะ
ผักสด ผักสดราคาถูกดีค่ะ
โอเคครับนะฮะนี่ผักสดราคาถูกพริกนี้สิบบาทเองโอเคครับผมจากสวนเด็กๆใช่ไหมฮะ
สิบบาทเองถูกต้อง จ้า
โอเคฮะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพามาสัมภาษณ์ผู้ปกครองนะฮะที่พาเด็กนักเรียนมาเอาของมาขายในตลาดเช้าวันนี้ครับผมนี่เป็นไงบ้างครับพี่
ค่ะ
ตลาดนี้ดีไหม
คึกคักดีค่ะ
เออยังไงดีครับฝึกฝึกเด็กๆยังไงบ้างพี่ฮะ
อ่า ฝึกให้แบบมีความรับผิดชอบ
อ๋อมีความรับผิดชอบนะครับอืม
ค่ะ แล้วก็แบบว่าฝึก ให้เขาแบบว่าใช้ชีวิตประจำวันเหมือนแบบ
อ่าโอเคก็คือค้าขายได้
เอ่อ ค้าขายได้ใช่
ในภายภาคหน้า วันนี้เอาอะไรมาขายครับผม
เอาไข่เป็ด ไข่ไก่ถั่ว
อ๋อมีไข่เป็ดไข่ไก่ด้วยนะฮะ
น้ำยาล้างจาน
อ๋อ น้ำยาล้างจานนี่ทำเองใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะซื้อแล้วก็มาทำใช่ค่ะ
โอ้ที่บ้านทำเองอ๋อ โอเคครับผม
มาผสมค่ะ
แล้วก็อยากจะบอกอะไรครับผมกับเด็กๆในสมัยนี้
ให้รู้ ต้องแบบให้เขารู้จักอดออมอะค่ะ
อ๋อ อดออมนะครับอ๋ออย่าง
ใช่ ว่า เออ เงินหายากนะ ให้รู้จักกินรู้จักใช้
ครับ อ่าโอเคครับผมซึ่งโครงการนี้ก็ดีนะตลาดเช้าวันนี้
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ดีมากค่ะ
ทุกวันพุธเนาะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณผู้ปกครองมากครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ
โปรโมชั่นด้วย
นี่มาแล้วขายอะไรคะลูกขายอะไรคะ พริกกี่บาทครับลูกกี่บาท สิบบาทโอ้คุณครูมีอยู่สิบบาทพอดีเลยอ่าเดี๋ยวขอซื้อสิบบาทแล้วกันนะ สิบบาทได้กี่ถุงครับ
สิบบาทหนึ่ง
หนึ่งถุงนะครับลูกโอเคให้เหรียญบาทไปสองเหรียญทอนไหม ต้องทอนไหมลูก ทอนทอนไหมอ๋อไม่ต้องทอน <laughs> โอเคเออได้เลยใช่ไหมฮะโอเคได้แล้วผมได้พริกอีกอันหนึ่งนะฮะ โอเคหมดงบพอดีวันนี้สามสิบบาท หมดแล้วโอเคขอบคุณครับ